ดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาเปลี่ยนหัวเทียนตัว Vios คันนี้เนาะเป็นรุ่นน่าจะเป็นเวอร์ชันสองแล้วก็ปี รถผมมันเก่าละปี เอ่อเป็นรถปีสองศูนย์หนึ่งสองนะครับ ก็ตัว Vios คันนี้จะใช้หัวเทียน เอ่อสี่หัวด้วยกันก็เป็นขนาดเบอร์สิบหกเนาะ เบอร์สิบหกอันนี้เป็น ตัวหัวเทียนของ Denso ครับ สั่งมาจากเว็บไซต์สี่หัวนี่สองร้อยห้าสิบกว่าบาท เป็นเบอร์นี้นะครับ ใช้เบอร์นี้นะครับ K สิบหก P R U หนึ่งหนึ่ง เปลี่ยนทุก สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น โลนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะแกะตรงนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใช้เครื่องมืออะไรบ้าง เครื่องมือที่เพื่อนๆจะต้องมีก็คือตัวบล็อก เบอร์สิบนะครับ เอาไว้ขันฝาตรงนี้กับสกรูด้านในเนาะ หรือว่าใช้เป็นตัวประแจ ปากตายแหวนข้างก็ได้ครับหรือว่าปากตายก็ได้ เบอร์สิบเนาะ ประแจปากตายก็คือแบบนี้ครับ แล้วก็ขัน ขันนะ ขัน แต่มันจะยากนิดนึงถ้ามีลูกบล็อกเบอร์สิบก็ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ ขันออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ตัว ที่เราจะใช้จับหัวเทียนก็คือตัวบล็อกจับหัวเทียนเบอร์ขนาดสิบหกแล้วก็ตัว เขาเรียกว่าตัว เว้นก็คือตัวก๊อกแก๊กเนาะเรียกอันนี้เบอร์เบอร์เศษหนึ่งส่วนสองนะครับเออเป็นขนาดเศษหนึ่งส่วนสองแต่ตัวลูกบล็อกนี่เป็นขนาดสิบหก แล้วก็ใช้ใช้ด้ามต่อ ใช้ด้ามต่ออ่า เพื่อที่จะล้วงเข้าไปในรูของตัว หัวเทียนเนาะ เอ่อตัวนี้ผมสั่งมามันหัวมันจะ เอ่อเขาเรียกว่ามันไม่ใช่หัวเหลี่ยมซะทีเดียวนะครับมันจะให้ตัวได้นิดนึงก็คือมันจะแกว่งได้นิดนึงเดี๋ยวผมจะเสียบ ผมจะเสียบ เสียบให้ดูนะครับแบบนี้ครับเพราะว่าบางทีตัวลูก ตัว ช่องมันจะไม่ตรงซะทีเดียว อาจจะเอียงบ้างได้นิดหน่อย จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตัวตัวลูกบล็อกนี่มันจะต่างจากตัวปกติทั่วไปก็คือมันจะมี มันจะมีลูกยางสีดำๆข้างในครับไว้จับกับแกนตัว หัวเทียนเนาะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาแกะฝาตรงนี้ก่อน การแกะฝาก็มีอยู่สองตัวเองครับ แล้วก็หมุน หมุน คลายตัว เขาเรียกว่าตัว นัดตัวน็อตด้านบนนะครับที่เป็น ตัวฝาครอบ ตัวนี้เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ฮะวางไว้ตรง ตรงข้างบนขอบนะจะได้ไม่หายนะครับเพื่อนๆเขาจะมีแหวนรองนะครับก็อย่าให้ตกหายเนาะ ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ ตัวพลาสติก ตัวนี้นะครับ ยกขึ้นมาเนี่ยได้เลยก็จะถอด ยากนิดหนึ่งอ้อ ลืมไปครับมันจะมีโบลต์ตรงนี้อีก หมุนมาทางด้านซ้ายเนาะ มาตรงนี้ ถ้าใช้เป็นตัวลูกตัว เขาแก๊กแบบนี้ครับมันจะง่าย เพราะบางทีมันจมตัวไอ้ ตัวน็อตตัวนี้มันอยู่จมลึก บ่ามันทำร่องออกมาให้ลึก ลงไปนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับตัวนี้ไม่ต้องถอดนะครับ ยกขึ้นมาได้เลยเขาก็จะยกออกมาได้ระวังแหวนมันหลุดหายนะครับยกเบาๆก็ไปวาง ปุ๊บ เราจะเจอ ตัวบล็อกหัวเทียนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวเนาะ ก็จะต้องใช้ประแจ ใช้ตัว เบอร์สิบเหมือนกันนะครับนะครับเบอร์สิบเหมือนกันขันตัวนี้ออกเนาะเดี๋ยวผมจะคลายคลายออกแล้วก็เดี๋ยวจะ ดึงตัวนี้ออกมานะครับ เวลาเพื่อนๆขัน เวลาเพื่อนๆขันหัวตรงนี้ออกนะครับ ค่อยๆค่อยๆขันนะครับมันจะ บางทีเราไม่เคยขันเลยมันจะ มันจะแน่นนิดนึงนะครับค่อยๆดึงนะครับ จะ ค่อยๆดึง ดึงโอเค ได้แล้วนะครับใช้มือหมุนก็ได้ ใช้มือหมุนมันออกมา พอเราหมุนครบ สี่ตัวแล้วนะครับ ตัวนัดมันจะเป็นแบบนี้เนาะก็แยกวางไว้นะครับ จำไว้ด้วยว่าตัวยาวตัวสั้นนะครับ มันก็จะเป็น แท่งจุ๊บๆเนาะเราก็ดึงออกมาครับ นี่นะครับ ดึงออกมาปุ๊บ แล้วก็มาพักไว้ข้างนอก นี่ นี่จะเป็นตัวก้าน ตัวก้านหัวเทียนแต่ละรูเนาะแต่ละ แต่ละช่องก็ ดูด้วยนะครับพลาสติกตรงนี้เดี๋ยวมันจะหลุดออกมานะครับต้อง ระมัดระวังนิดนึง นะครับมันจะเป็นซีลยางกันฝุ่นกันอะไรครับ หลังจากนั้นเราจะ เดี๋ยวเราจะเอาตัว บล็อกของเรา สอดลงไปเนาะ สอดลงไปเพื่อเอาจุ๊บเอาหัวเทียนออกมา ครับ หัวเทียนก็อยู่ในรูทั้งสี่รูเนี่ยครับ ก็ถอดออกทีละหัว ตัวบล็อก เอ่อ ตัวลูกบล็อกของเรา ประกอบแล้วมันเป็นแบบนี้เนาะ ก็ค่อยๆแทงลงไปครับ อ่า มันจะได้ยินเสียงกึ๊ก มันล็อกเรียบร้อยแล้ว เราก็ ใช้ตัว ประแจของเรานะครับ ต้องใช้ใช้สองมือจับนะครับ แล้วก็ ขันเข้าออกมา ขันไปทางด้านซ้ายนะครับ โยกไปทาง โยกให้หมุนทวนทวนเข็มนาฬิกาเนาะ เดี๋ยวผมจะคลายออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการขันนะ วิธีการใช้ตัวประแจลูกบล็อกก็คือใช้การ ดึงเข้าหาตัวนะครับ ถ้าเราผลัก ถ้าเราเอาด้านนี้ผลัก ผลักออกจากตัว ถ้ามันปึ๊ดไปแล้วก็มือหลังมือเราจะไปโดน ไปโดนตัววัสดุหรือว่าอะไรจะทำให้เกิดการบาดเจ็บเนาะ อันนี้เป็นทริคเล็กน้อยนะครับ ใช้การดึงเข้าหาตัวครับ ถ้าสมมติมันปึ๊ดพลาดมามันก็เข้าหาตัวมันก็จะไม่โดนอะไร เราจะ control แรงเราได้เนาะ ก็หลังจากเราขันคลายแล้วก็ใช้มือหมุนหมุนหมุนครับ จนรู้สึกว่าเขาหลุดออกมา ก็ดึงออกมาครับ ตัวหัวเทียนมันก็จะติดออกมาแบบนี้ เพราะมันมีลูกยาง ล็อกไว้แล้วเนาะ ก็มาตรวจสอบดู หัวเทียนใหม่กับเก่าเดี๋ยวเทียบให้ดูเนาะ ก็ทำการขันให้มันครบทั้งสี่บล็อกเอาออกมาทั้งสี่ตัวเลย เนี่ยฮะวิธีการขันนะครับ อย่างที่บอกเอามือประคองตรงนี้ครับ กดบล็อกลูกบล็อกมันลงไปให้จมหัวแล้วก็ ดึงเข้าหาตัว นะครับ มันจะได้ลดอันตราย จากการขันเนาะ อึ๊บ อืม วันนี้แน่นมาก ประคองนะครับ หลุดแล้ว แบบนี้หลุดแล้วนะครับ หลุดแล้วเราก็ ใช้การถอดแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เอามือหมุน แบบนี้ครับ จนรู้สึกว่าเขาหลุดมาแล้วนะครับ พยายามลองดึงดูก็ได้ครับ ดึงเบาๆ มันก็จะหลุดมาแบบนี้ นี่ผมคลายไปแล้วเนาะ อันนี้ยังไม่หลุดนะ ลองดึงเบาๆก็ได้ครับ ถ้ามันหลุดมันก็จะหลุดออกมา อ่า แบบนี้หลุดมาแล้วนะครับ ระวังอย่าให้เศษอะไรหล่นลงไปใน อ่าบล็อกนะครับ ที่เป็นเศษใหญ่ๆ ถ้าเป็นฝุ่นนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร เนาะ โอเค ครบทั้งสี่หัวแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันเทียบของเก่ากับของ ของใหม่เนาะ นี่นะเพื่อนๆ ของเก่ากับของใหม่เนาะ ดูเดี๋ยว ของใหม่มันก็จะมาในกล่องแบบนี้เนาะ เป็นเบอร์นี้นะครับ K หนึ่งหก P R U สิบเอ็ด ใช้สี่หัวเนาะ แกะออกจากกล่องมามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีบล็อกมา เดี๋ยวเรามาดู ของเก่ากับของใหม่ ของ เก่าเราจะเห็นว่าหัวมัน ใช้ไปนานแล้วเนาะ ก็จะมีรอยความร้อนเนาะ แล้วก็ มีรอยเขม่ารอยอะไรนะครับ นี่น่าจะใช้ เกิน ห้าหมื่น โลละ ไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะครับ แล้วก็ พอครบ ครบระยะเปลี่ยนแล้วก็ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ซื้อของใหม่ มาเปลี่ยนเองนะครับ สองร้อยห้าสิบ ประหยัด เงิน ได้ หลายร้อยบาทนะครับ ทำเองได้ครับ ดูสภาพของ เก่านะครับ มีขี้ตะกันเกิดขึ้นนะครับ เหมือนคล้ายๆ ตัว เหมือนตู้แคลเซียมหรือเปล่า เอ๊ะ แคลเซียมทำไมมีในห้องเครื่อง <laughs> คงไปคาบขี้เขม่าครับ แต่มีลักษณะแข็งๆครับ แล้วก็หัวดำๆนะครับ ก็จะทำให้การ อัตรา กินน้ำมันเพิ่มขึ้นเนาะ ถ้าเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนของใหม่ก็ทำให้ ตัวการจุดระเบิด ดีขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้น เครื่องเดินราบเรียบ smooth ขึ้นเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปใส่กัน เอาของใหม่ไปใส่กันครับ ไป วิธีการ เอาตัว ของใหม่ใส่เข้าไปเราจะไม่ใช้การหยอดลงไปเนาะ เดี๋ยวเขี้ยวมันไปกระแทกนะครับเพื่อนๆ มันจะเกิด เอ่อ เดี๋ยวมันอาจจะบินหรือแตกได้นะครับ ก็ใช้วิธีการก็คือเราเอา ตัว หัวเทียนเนี่ย เสียบเข้าไปตรง ตรงชุดนี้ก่อนนะครับ มันจะมียางยึดอยู่ก็เสียบเข้าไปแล้วก็เราค่อย ค่อยแหย่แล้วก็หมุนเข้าไปเนาะ อ่า แบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วเราก็ หย่อนเขาลงไปแบบนี้นะครับ อ่า มันจะได้ไม่กระแทก แล้วก็ใช้มือหมุน ใช้มือหมุน เรายังไม่ต้องขันก็ได้นะครับ ก็ให้พอมัน อ่า ตึงมือละ ตึงมือแล้วก็ดึงออก แล้วก็เราก็ทำหัวต่อไป จนครบทั้งสี่หัว แล้วก็เดี๋ยวเรามาดึงทีเดียวเนาะ โอเค ถึงแล้วดึงออกมาครับ ก็จะหลุดออกมาเนาะ ครับครบละทั้งสี่บล็อกนะครับเราก็เอาหัวบล็อกมาสวมนะครับ ก็เหมือนเดิมครับใช้วิธีดึงเข้าหาตัวนะครับ แต่เรา ดึงพอตึงมือพอละนะครับอย่าอย่าดึงมากเดี๋ยวมันจะแตกนะครับ พอตึงมือพอละ ต้องดึงแรงนะครับ เริ่มตึงละก็โอเคละ ดึงเข้าหาตัวนะครับ พอแล้วครับ อ้าวหัวแม่ มันจะที่บอกว่าอย่าดึงแรงเพราะว่ามัน ตัวหัวเทียนเขามันจะมี หัวเทียนเขามันจะมีอ่าเขาเรียกว่า มันจะมี ได้แล้วนะครับ มันจะมีแหวนตัวนี้ครับ ทำหน้าที่คล้ายๆสปริงอยู่ก็คือใช้ยันกับตัวบ่า ข้างล่างอะเนาะ ทำหน้าที่ไม่ให้เกิดการรั่วไหลเนาะ ก็ มันก็จะทำหน้าที่คอยยัน ยันตัว เนี่ยไม่ให้คลายออกด้วยนะครับ ก็อย่าไปไปขันแรงอัดจนสุดเนาะ อัดพอตึงมือนะครับ จากนั้นเราก็นำ นะครับ นำเบ้า เบ้าครอบ หัวเทียน ใส่เข้าไปนะครับใส่กลับคืนที่เดิม ทีนี้ ต้องสังเกตดูครับ ต้องสังเกตดู ใส่เบ้าเดิมเนาะบางที เราจะใส่สลับกันตัวนี้ใส่ผิดนะครับตัวนี้ต้องมาอยู่ด้านนี้เพราะว่าดำขาว ดำขาวเนาะ บางทีเราจำสลับนะครับเพราะว่าการสั่งงานหัวเทียนของเขา จะสลับ สลับกันเนาะ ฉีดฉีดไม่พร้อมกันนะครับมันจะสลับตุ๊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 บนะครับพอเราใส่เงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องมันจะรวนเนาะ ต้องต้องใส่ให้ถูกด้านต้องจำไว้ด้วยจะให้ดีก็คือถ่ายรูปไว้ แต่เขามาร์กสีก้านมันเนี่ยเพื่อไม่ให้สลับกันแต่ตัวเนี้ยมันสลับเห็นไหมครับอยู่ชิดกันนะครับ ต้องสลับ สลับด้าน นะครับเพื่อนๆนะครับดู ดูหัวก้านปลั๊กเขาเนี่ยสลับกันละ ดำชุดนี้เป็นของชุดชุดคู่นี้นะครับ ดำขาว ดำต้องขาวแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเอาตัว เขาเรียกว่า ตัวนัทนะนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใช้ประแจเบอร์ สิบ ขันปิดนะครับ ขันปิด เหมือนเดิมประแจเบอร์ สิบครับ ดึงเข้าหาตัว ดึงเข้าหาตัวพอตึงมือพอนะครับ ไม่ต้องขันจนแบบ อัดจนเดี๋ยวมันจะแตกครับ มันเป็นพลาสติกเนาะ เดี๋ยวมันแตกนะครับ พอตึงมือพอ แบบนี้ อ่า นิดเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ นำฝาครอบมาใส่คืน เพื่อนๆ แต่ขั้นตอนนี้ยังไม่ทำก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะเทสกันก่อน เผื่อมันมีปัญหาอะไรไม่สนิทนะครับ เดี๋ยวเราไปสตาร์ท test กันก่อน มาลองสตาร์ทดูฟังเสียงสตาร์ทด้วยนะครับ อ่า ติด นะครับ ดึงเบรกมือ ไปดูเครื่องครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ แล้วก็ ตรวจดูนะครับ ความหลวมของปลั๊กมันหลุดหรือไม่ ตัวปลั๊กมันจะหลุดไหมก็ตรวจสอบไปด้วย ผมทำคลิปมันหักไปอันนึงละ เคย เคยถอดดูนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรใช้ไปก่อน เราก็มาลองเหยียบ เหยียบคันเร่งดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่ปลดเกียร์ว่างก่อนนะครับ ปลดเกียร์ว่างดึงเบรกมือขึ้น แล้วก็ อ่า เหยียบคันเร่งเบาๆ เพื่อ ทดลองฟังเสียงของเขานะครับ เสียงเป็นไง การเร่งเป็นยังไงนะครับ โอเค การเร่งของเขา รอบ นะครับ ปกติ ก็แล้วก็ไปใส่ฝาครอบเหมือนเดิม ใส่ฝาครอบ ใส่ฝาครอบก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เอา <laughs> ด้านตัว โลโก้เขาออกมาด้านนอกเนาะ ก็ดูช่องจัดช่องมาให้ตรง แล้วก็ระวังแหวนตัวนี้มันหลุดเนาะ อ่า นี่เขาก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เนาะ อ่า ขยับขยับดู นะครับ เอ่อ จังหวะตอนนี้เราก็อาจจะถือโอกาสเอาฝาเข้าไปทำความสะอาดก่อนเนาะ ทำความสะอาดล้างด้วยน้ำยาล้างจานอะไรก่อน แล้วก็นำมาประกอบกลับก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีมันสกปรกมากเนาะ แล้วก็ตัวใช้ แล้วก็ขัน เราก็มือนะครับ หมุนตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจบด้วยตัว บล็อกของเราเหมือนเดิม มีสี่ตัวนะครับ อย่าลืม ขาดไปตัวหนึ่งเดี๋ยว ต้องไปหาอะไหล่เพิ่มนะครับ อ่า แบบนี้ เพื่อนๆก็เอาบล็อกนะครับ อ่า พอ พอตึงมือนะครับ ดึงเข้าหาตัว ดึงเข้าหาตัว ปึ๊บ แบบนี้ครับ ปึ๊บ ไม่ถนัดนิดนึง มือเดียวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันใช้แรงไม่เยอะ ถ่ายวิดีโอไปด้วยเนาะ หนึ่ง ปึ๊ด บางคนดึงแรงครับ แตกนะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการเปลี่ยน หัวเทียน Vios ปี สองศูนย์หนึ่งสอง เนาะ ก็เป็น Vios ตัว เจนที่สองเนาะ ใช้สี่ตัวนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนตัวหัวเทียนเดิม ห่อแล้วก็ใส่กล่อง เดิม ที่ซื้อหัวเทียนมาก็เอาทิ้งถังขยะนะครับ ให้เรียบร้อย ขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ